สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ อีหลายุกิของเรามาในชุดสีชมพูน่ารักอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องไปแสดงที่งานบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งหน้าเวทีสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ มีอีหลายูกิที่ไหนก็ต้องมีความสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลที่นั่นนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สาวๆหน้าเวทีโสดสายหัวไม่มีผัวสายเอวนะคะ
ใครมีผัวแล้วก็สายทั้งหัวสายทั้งเอวไปพร้อมๆกันนะ
ตัวอย่างค่ะตัวอย่างค่ะ
เอาตัวอย่างมาน้องแบม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โห
ใส่ทานกี่ก้อนเนี่ย เอา one two
One two three let's go มา เยอะมากเยอะมาก
ดอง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 
ดอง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 
นี่ก็ดีตรงนี้ดีแต่ที่นี่ก็ดี
ดอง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 
นี่ก็ดีตรงนี้ดีแต่ที่นี่ก็ดีดอง
เอาน้องเลิกจัดไปแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
วอสปีสมฮัลโหลเทโซดามีสวกดีกรีเอาเพนโชคีรีเฟดซีแดนอยู่กับจีแค่เอลจีกับยีเอาอาร์เอ็มพีมีดับเบิลอีเชิญอยู่ในคลับยืนหนึ่งในพันธพีแหวนธรณีมิสปาร์ตี้ดองดองโผล่ออกมาเธอต้องหายตีเอาแอร์วีโยกไปกับพี่บีเคเคชิคทุกทฤษฎีโรสแนบีเข้ากับจีดูความเซ็กซี่ตอนเธอออกไปตียูเพ
Please tell me
Tell me what you do you need คุยกับฉันและเธอเดินในยามแบบนี้
Please tell me
อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เจอกับเธอมา กินทั้งหมดในกระดอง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 
ดอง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 
นี่ก็ดีตอนนี้ดีตอนนี้
ดอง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 
ดองดี
ดองดองดอง
ดองดีดองนี่ก็ดีตอนนี้ดี
Please tell me
Tell me what to do you need คุยกับฉันและเธอเดินในยามแบบนี้
Please tell
อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้ลาได้เธอนั้นเอาปาร์ตี้ เติมกินได้ทั้งหมดเลยกันดอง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 ก็ดีแต่ไม่ดีแต่ที่ดี
ดอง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 เฮ้ดองดอง
อ้าวเฮ้เฮ้
ดอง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 
ก็ดีแต่ไม่ดีแต่ที่ดีดอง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 ก็ดีแต่ไม่ดีแต่ที่ดีดองดอง
ดอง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 
ค่ะ
ดอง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 
ก็ดีแต่ไม่ดีแต่ที่ดีดอง
เอาขอเสียงวัยรุ่นท่าทองสาวน้อย
โย
นี่คือสิ่งเด็กมัน
แข็งแรงเหมือนกับมือเอาเหล็กนั้นพูดเบาๆแต่เลยเป็นเจ็บว่ามึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมันต้องนิ่งมาก่อนเป็นเวลาที่เราต้องวิ่งมาบอก
ก่อนจะวิ่งมันต้องวิ่งมาก่อนถ้ายังไม่สิ้นมันต้องรีบไปก่อนและนี่คือท่าทองสาว
ของแท้พวกกูนั่งมองดาวฉันไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้เธอทรงเราก็ไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวกูคงไม่อาจไหว
เพราะนี่คือท่าทองจริง
เพื่อนเพื่อนและกูรถแรงสัตว์ให้ซิงกันจับแต่ผมไม่ขัง
คุณแม่ไม่ให้ครับเอาเอา
เอาเพื่อนสาวผมนี้ก็ปากเด็ดจับผมสั้นกันจับผมสั้นกันจับมันสวยจริงนะอีสาน เกิดวันนี้ไม่ใช่ดาวตอนนี้มันก็ดูมันน้องไม่ใช่ดิเอา
พูดให้ดีให้เป็นสาวพูดมันอีกหลัง
ให้มึงได้เอาและนี่คือเสียงเด็กวัด
สิ่งที่บอกบอกตัวตนที่เด่นชัดก็แค่ได้มาก็ก็ได้เก่งนะ
เรื่องแพ้ไอ้สัตว์กูไม่เคยจะเก่งนะ
อีกี้มันเป็นสกายไปกับผู้ไหวผู้พาไปเกิดอีกี้ชอบไปเติร์แต่เปลี่ยนผู้ไหว
สงสัยไม่หัวไอ้แม่ตะมาต้องเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเตอร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ผัวเธอมีโซ่
โซ่โซ่
ถูกใจวัยรุ่นชาวเพชรบูรณ์มากเลยนะคะ มีแต่คนสนุกสนานทั้งนั้นเลยนะคะ หน้าเวทีนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากไลฟ์สดของพี่ตั้มประจักษ์นะคะ และขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ